หนุ่มโสดคุณเหลือสาวโสดห้าคนในมือ และผมไม่มีอะไรรับประกัน คุณอาจจะเป็นหนุ่มโสดคนแรกใน เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ที่ Black Out เพราะว่ายังเหลืออีกรอบที่สาวๆต้องทำความรู้จักคุณ และประเด็นมันล่อแหลมเหลือเกิน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ ไปชมกัน
แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้สาวๆรู้ก็คือผมเป็นคนติดบ้านมากนะครับชอบอยู่บ้านแล้วก็ที่บ้านแทบจะมีครบทุกอย่างนะถ้าเกิดมีสาวๆชวนไปเดทอะไรอย่างงี้เหรอก็ขี้เกียจไปอ่ะว่าจะชวนมาบ้านมากกว่านะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าคุณเข้าใจถูกแล้วหยอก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 จริงๆอะผมชอบทำกับข้าวนะครับแล้วก็อยากทำอาหารให้กินนะครับคือผมเคยชวนลูกเพจมากินข้าวที่บ้านแล้วก็ที่อร่อยที่สุดคือเขาชมกันคือเป็นเล้งก็ที่ชอบอยู่บ้านด้วยเพราะว่าติดเป็นคนติดแมวนะครับแมวก็ติดเราเราก็ติดแมวด้วยแต่มีลูกสองตัวนะครับก็คือใครที่อยากจะคบกับผมก็คงจะต้องชอบแมวด้วยนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเหมือนลูกเลยเลี้ยงอยู่ในห้องนอนเลยครับก็กิจกรรมยามว่างนะครับด้วยความที่ผมโสดนะช่วงนี้ผมก็อาจจะดูหนังนะครับหนังก็หนังหลายๆแบบแหละมีหนังหนังผู้ใหญ่นะครับผมดูบ่อยขนาดไหนก็อาทิตย์สองสามครั้งสามครั้งอ่ะอ่ะสี่ครั้งละกันให้สี่ครั้ง <laughs> ก็แล้วแต่นะตื่นนอนก่อนนอนอะไรเงี้ยเป็นหลับสบายใช่ไหมผู้ชายทุกคนน่าจะเป็นกัน <laughs> ที่ดูเนี่ยผมจะดูเป็นแบบเว็บไซต์ถูกกฎหมายจ่ายเงินด้วยนะครับเป็นแบบสมัครรายเดือนนะครับแล้วก็มีซับซับไทยด้วยเออโคตรเจ๋งเลย <laughs> มีความชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับด้วยแต่ก่อนเนี่ยผมมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะครับผมแล้วก็แบบอยู่ไกลใช่ไหมนานๆจะเจอกันทีอะไรเงี้ยก็จะมีการถ่ายคลิปจูจีกันบ้างผมเชื่อว่าการที่เราคุยเรื่องเซ็กนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมเวลาเราถ่ายคลิปไว้ดูเนี่ยก็อาจจะดูข้อบกพร่องหรือดูสิ่งที่เราไม่ชอบพอเราถึงจุดจุดหนึ่งก็อาจจะพูดว่าเออลองถ่ายคลิปดูกันไหมอะไรเงี้ยไว้ดูกันอะไรเงี้ยครับถ้าเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไรครับผมเคยโดนปฏิเสธไหมไม่เคยครับเพราะว่าเราเราถ่ายคลิปเราจะถ่ายแบบไม่เห็นหน้าเลยนะไม่เห็นหน้าผมและไม่เห็นหน้าเขานะครับเพราะว่ายังไงก็ต้อง safe อยู่แล้วผมจะดูดีกว่าว่าใครน่าจะไม่ปฏิเสธคือบางคนที่มีความ sex appeal สูงเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะถ่ายได้บางคนก็ sex appeal ไม่มีก็ไม่ไม่ได้ขอตั้งแต่นั้นก็เลยไม่เคยโดนปฏิเสธครับผมการถ่ายคลิปผิดไหมผมคิดว่าไม่ผิดครับเพราะว่าเราถ่ายไว้ดูกันเองแต่ว่าเมื่อใดที่คุณเอาไปเผยแพร่อันนั้นผิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะถ่ายคลิปเนี่ยเป็นการตกลงของคุณทั้งสองคนนะครับแล้วก็นะครับไม่ใช่ว่าคุณเลิกกันแล้วจะเอาไปแบล็กเมลอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผิดกฎหมายแล้วก็ติดคุกด้วยนะครับผมเขาบอกว่าความรักมีจริงไหมไม่รู้นะครับแต่ความมีจริงครับผม คือข้อเสียเนี่ยเรากล้าพูดเต็มที่ว่าเรามีข้อเสียอะไรบ้างแต่ข้อดีของตัวเองเนี่ยผมไม่กล้าพูดนะครับต้องให้คนอื่นเป็นคนพูดเนาะผมเคยคบ เจ็ดแปด ปีเหมือนกันนะก็คือคิดว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแล้วแหละอะไรเงี้ยอาจจะคบกันยาวๆแล้วแหละก็เลยเออซื้อลงซื้อรถอยู่บ้านด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็มีอยู่แล้วพอเลิกกันไปก็เลยให้รถให้อะไรไปเลยครับฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าปิดไฟไปเยอะแล้วแหละนะครับผมอย่าเรียกผมว่าสายเปย์นะครับให้เรียกผมว่าคนทุ่มเทในความรักครับ
เหมือนจะรู้ตัวเอง
เออจะรอดไหม
เอาละ
อันนี้คือคือเขาเรียกว่าของที่เป็น unique นะคะ unique
เราลองมาประมวลเหตุการณ์หน่อยสิ
ใช่ครับ
เย็นย่ำก่อนนอนก็ด้วยความโสดก็เปิดวิดีโอโป๊ชักก่อนนอน
<laughs>
ก็เรียกว่าอ่า
เอ่อ กิจกรรมคนโสด
ต้องตัวเองต้องตัวเองเหลา
ครับครับครับ
เออ
เหลาดู
<laughs>
ดูคลิปโป๊แล้วก็เหลาแล้วมันก็จะรู้สึกสเปรดแล้วก็
ผมว่า
เราสบาย
หลายๆคนก็เป็นแต่แค่เขาไม่เอามาพูดมากกว่าไหม
อ่า
นะดูไหม
ไม่หรอกมั้ง
นะดูไหม
อะไรนะกูก็ดู
นะดูไหมเออ
ค่ะความถี่ความถี่ของคุณ
ก็ดู ก็อย่างที่บอกว่า สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์ สาม
อ๋อ
ก็เรียกว่าด้วยความโสดและยังหนุ่มก็เลยใช้กระสุนจริงยิงเป้าปลอมเล่นไป
สี่วันต่ออาทิตย์อ่า
ใช้คำนี้ดีกว่าอ่า
เออ
แต่เวลามีแฟน
ครับผม
เรียกว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทางนะฮะเขาเรียกว่าคอเสียว เปิดคลิปวิดีโอนะแต่ไม่เห็นหน้านะ
เคยเคยเคยครับเคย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 
ใช่ไหม
เป็นรสนิยมส่วนตัว
ใช่ครับ
เออ
ที่อาจจะต้องหาคู่ที่เฉพาะจริงๆแต่ว่าผู้หญิงสมัยนี้ได้นะบางคนได้อืม
อืม คุณฟังแล้วคุณรู้สึกยังไงอ่ะ
ก็เป็นรสนิยมส่วนตัวจริงๆรสนิยมทางเพศเป็นรสนิยมส่วนตัวอยู่แล้วเราแค่หาคนที่คลิกกับเรา
อ่า
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งการที่เขาโสดแล้วดูหนังผู้ใหญ่แล้วก็ชอไปด้วย <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติ
ใช้คำว่าชอ
ใช่น่ารักมากเลย
ใช้คำว่าชอ
คือมันมันมันไม่ได้ผิดแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายเริ่มนอกใจนั่นเป็นความผิดแล้วนะคะฉะนั้น
ใช่ครับ
อ่า
ผู้หญิงบางคนเขาจะมีเกณฑ์ของเขา
โอเค
ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องรสนิยมอะครับผมว่ามันไม่มีผิดมีถูก
เอางี้
ไม่มีผิดไม่มีผิด
สำหรับผู้หญิงอ่ะ ดูคลิปโป๊แล้วชอถือว่านอกใจไหม
อ่า
ไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่
อยากชอก็ชอไป
อ๋อ
<laughs> ถ้าผู้ชายชอเองไม่ผิดแต่ถ้าเรานอนอยู่ด้วยแล้วยังเลือกชออันนี้คือผิดถือว่าไม่ให้เกียรติเรา เราอยู่ทำไมไม่ใช้เรา
เอางี้หนุ่มโสด
ครับผม
ผมว่าคนอย่างคุณรับได้ทุกสถานการณ์
ใช่ครับ
มึงว่ามึงจะรอดไหมวะ
ไม่น่ารอดนะนะ
อีกห้าคนน่ะ อีกห้าคนมึงว่ามึงจะรอดไหมวะ
ยากเหมือนกันนะตอนแรก
เอางี้ค่ะเคยมีแฟนเก่าเรา
ครับ
รับเรื่องนี้เราไม่ไหวไหม
ไม่มีนะครับเพราะอย่างที่บอกว่ารสนิยมมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลแล้วทีนี้เราแค่หาคนที่รสนิยมตรงกับเราเท่านั้นเองถ้าไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องอยู่กันเป็นอีกสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีถ้าเกิดเซ็กไม่ตรงกันผมว่ามันมันจะต้องทนไปอีกสี่สิบปีก็คงไม่ใช่ครับ
อืม
แต่อย่างน้อยผมนับถือใจเขาตรงที่ว่าเขาเป็นคนเปิดเผยดีนะแล้วก็คุณก็ไม่ได้แปลกหรอกแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยพูดกันสักเท่าไหร่แต่นี่ก็เปิดเผยดีจังก็ขอบคุณมาก
อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
แต่ว่าสาวๆที่เหลือทั้งห้าคนนี้สิครับ ตัดสินใจเลยนะครับตัดสินใจด้วยความรู้สึกของคุณถ้าคุณอยากดับไฟ ก็ไม่ต้องรู้สึกสงสารกลัวเขาแบ็คเอาท์แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเออ ธรรมชาติดีจังเลย ฉันรักเขาเหลือเกินแล้วเขาอยากฉันอยากจะเป็นใครสักคนที่ทำให้เขาเลิกชอสักที ก็เปิดไฟเอาไว้ ลองดูนะ
ครับผมเดี๋ยวสวดมนต์ก่อนได้ไหม
นี่มึงว่าวขนาดนั้นไม่ต้องพูดเรื่อง
ชอบผู้ชายคนนี้ เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ